กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมเปลี่ยนชื่อช่องแล้ว ใช่ผมรู้แต่ผมมีสมาชิกใหม่ซึ่งอยู่ในกระมังตรงนั้น ซึ่งผมจะให้เวลา 5 วินะครับ ในการทายว่าน้องคือตัวอะไร คิดว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วนะครับว่าน้องคือตัวอะไร เพราะนั่นแหละน้องก็คือเดี๋ยวแป๊บน้องคือจิ้งเหลนลิ้นสีน้ำเงิน สลิปน้องชื่อสลิปครับ แลบลิ้นหน่อยลูกแลบลิ้นหน่อย ไปสลิปลูกแลบลิ้นหน่อยครับแลบลิ้นหน่อย <laughs> นั่นไงเหตุผลที่น้องได้ชื่อนี้เพราะน้องแลบลิ้น ไม่สลิปอย่ามุด น้องเป็นสัตว์ที่ขี้อายมากและเล็บแหลมมากเลยด้วย น้องอยู่กับผมได้หลายเดือนแล้ว ผมรับน้องมาตั้งแต่อายุ2 เดือน ตอนนี้ 7-8 เดือนแล้วไงสลีปน้องคุ้นชินมากแล้วแล้วน้องก็ก่อนก็ค่ะ น้องตัวใหญ่ น้องเป็นสายพันธุ์อามาฮิราครับ ไม่รู้เพศครับ โอเค แค่นี้แหละครับ ผมพามาแนะนำแค่นี้